บรรยากาศงานกินดองครับมื้อนี้ หลานหนุ่มสะเดาหวานเองครับมื้อนี้จัดงานกินดอง ตอนนี้กำลังแห่เจ้าบ่าวมาพี่น้องกำลังแห่เจ้าบ่าวมาหาเฮือนเจ้าสาว ซึ่งเฮือนเจ้าสาวก็ได้เตรียมตัวต้อนรับไทแขกพี่น้องมื้อนี้มีหมอลำบางอย่างดีพี่น้อง เอ่อเฮ้ยลำบางอย่าง เจ้าบ่าวกำลังแห่มานะครับเนาะ เดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดคือกันครับ จังหวัดเดียวกันนะครับเนาะ เป็นข้าราชการเป็นทหารนะครับ ความม่วนซื่นนะครับตอนนี้กำลังแห่ เจ้าบ่าวมานะครับ
ส่งมอบพิเศษสุดๆให้กับสาวสาวคนไหนที่ยังไม่มีผัวแล้วกันนะครับ
บรรยากาศนะครับเป็นบรรยากาศ อบอุ่นนะครับบรรยากาศอบอุ่นมากเลย เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากนะครับเนาะตอนนี้ทางเจ้าบ่าวเพิ่นก็ได้เดินทางมาฮอดแล้วพี่น้อง เดินทางมาฮอดเฮือนเจ้าสาวแล้ว ทางฝ่ายเฮือนเจ้าสาวก็ได้เตรียมตัวต้อนรับแขกพี่น้องเขาอย่างหลายนะครับเนาะล้นหลามเลย สุดยอดเลยนะครับ ตอนนี้กำลังตั้งรับ พาเจ้าบ่าวนะครับ
ผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อเห็นมีแต่เจ้าจะได้มีผู้จองงามงอนไหนมาเป็นของอายทั้งแรงมาไอ้ที่เห็นถูกคืนน้องตื่นมาไอ้ที่คืนคำเศร้า คนงามเอ้ยบ่มีแฟนกันที่ระเบียนไปดอก
พี่น้องเบิ่งประตูเงินประตูทองนะครับเนาะ
เจ้ายอ
พี่น้องเบิ่งประตูเงินประตูทองอย่างน่ารักอย่างสวยงามเลยแต่งตัวสวยๆประตูเงินประตูทองนะครับ หันหน้ามองกล้องหน่อยครับ
หัวยก
สวยงามมากเลยสุดยอด
จะพาไปเธอลงไปจะปีแบบนี้ดี อยากจะมีผัวยกมือขึ้นเลยจะพาไปทำเป็นกินก็อร่อยอร่อยโบดีแบบนี้มันไม่มีบ่อยๆนะไม่เดือดลอยโอ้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  โอ้ยน้อเห็นเป็นเราจะได้มีผู้สอนงามงอนให้มาเป็นของอายทั้งแรงมาไอ้ที่เห็นถูกคืนนอนคืนมาไอ้ที่คืนคำเศร้า คนงามเอ๋ยบอกมีแฟนปันที่จะเปลี่ยนไปดอกเป็นคืนแต่ประสงค์ไม้มันเจ้ายอซื้อไม่จะเป็นของดอก
หลานเขยครับหลานเขย
จะมาลาไป
รูปหล่อๆนี่หลานเขย
คนงามเอ๋ยอยากจะเป็นผัวยกมือขึ้นดีจะมองว่าจะทำนั้นมันจะเห็นสามีจะพา อยากก็จะเห็นชาปีจะพาไปเดินร่วมไปกับปีแบบนี้ อยากมันมีผัวยกมือขึ้นหน่อยจะพาไปจะเป็นกินของอร่อยอร่อยบนดีแบบนี้มันไม่ได้มีไว้บ่อยในเมืองลอยโอ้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 
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองขอเสียง ฝ่ายเทคนิคขยับเข้ามาอีกนิดหนึ่งนะครับมือกล้องครับมือกล้อง มือฝ่ายเทคนิคครับเชิญด้านในด้วยนะครับฝ่ายเทคนิคครับตอนนี้กำลังพิธี มอบ ขอเรียนเชิญ คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวครับขึ้นนั่งบนเก้าอี้ ทั้งสี่ท่านเลยครับ ขอเรียนเชิญคุณ คุณพ่อประสานนะครับสารจันทร์คุณแม่รัศมีสารจันทร์ แล้วก็คุณพ่อเดชชาติ นะครับคุณแม่ผู้ใหญ่ภูมิศรีครับนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้นั่ง ในสถานที่ที่ตามเหมาะสมที่จัดเตรียมไว้ให้ขออนุญาตครับ
ขันหมากมาแล้ว วันนี้คนสวย
ตอนนี้ก็
<laughs>
ลุงอาม่ากับแม่ครูคอยให้หัวใจ
โอ้ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวยๆ เข้าไป
ทำหน้าที่ในการเช็คนะครับ สินสอดทองมั่นตามประเพณีวัฒนธรรม
ได้ครับ
ที่
ดีครับดีครับดีจ้าดีจ้า
ก็จะได้เก็บภาพ
ดีครับดีครับโอ้ย
ที่พยานนะครับที่งานมงคลสมรส ท่านสิบโทอนุชา ใจอาสากับนางสาวกุสุมา สารจันทร์นะครับในวันนี้ ที่บ้านเลขที่สามสิบหมู่ที่
หนัก ยังหนักเลย
บ้านหลักไฟ อีกสักครู่หนึ่งนะครับถ้าหากว่าได้เช็ค สินสอดทองมั่นตามวงเงินที่ตกลงกันไว้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะให้สัญญาณนะครับ ให้สัญญาณ
เป็นบรรยากาศนะครับเนาะเป็นบรรยากาศเจ้าบ่าวอยู่กำลังมาหอดเฮือนเจ้าสาวนะครับเป็นบรรยากาศ
ที่เดินเข้ามา
อบอุ่นนะครับเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากเลย
ประตูทองประตูนาคตามลำดับ ที่ประเพณีที่ ทำสืบทอดต่อกันมานะครับ ก็ได้จัดเตรียมเข้าสถานที่ไว้เล จากนั้น ก็เป็นภาพ แห่งเป็นสิริมงคลนะครับในวันนี้เนื่องในงานมงคลสมรส สิบโทอนุชา ซึ่งรับราชการทหารอยู่ที่กองพันทหารช่างที่หก กองพลทหารราบที่หกค่ายพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเรียบร้อยแล้วก็ขอแจ้งยอดนะครับ อ้าวสามแสน ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท สร้อยคอสร้อยข้อมือหนักหนึ่งบาทและแหวนเพชรอีกสองวงครบตามจำนวน นะครับเดี๋ยวให้สัญญาณใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ประกอบพิธีในลำดับต่อไป
กับบรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศชื่นมื่นในงาน
ขอบคุณแม่ครูอุไร
บรรยากาศในงานนะครับเนาะชื่นมื่นเลยในงาน
ก็ขอเรียนเชิญนะครับแม่เจ้าสาวนะครับแม่เจ้าสาวเจ้าบ่าวครับแล้วก็พ่อเจ้าสาวเจ้าบ่าวครับได้มาโปรยถั่วโปรยงา นะครับตามลำดับเชิญครับ หลังจากนั้นแล้วก็จะได้ เสร็จจากคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอเรียนเชิญแขกผู้ใหญ่นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจาก ท่านผู้อำนวยการ เรืองวิทย์นะครับอัตพอสวรรค์นะครับแม่ครูอุไร ลุงกลางนะครับข้าราชการบำนาญ วันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากผู้บ่าวสาว ตามลำดับ นะครับเจริญงอกเงยต่อไป นะครับ
แม่นแม่นนี่หันแล้วลูก
ขอเรียนเชิญท่านผอเรืองฤทธิ์ กับแม่มา
แต่มันได้
นะครับซึ่งเป็นลุงและก็เป็นป้าของ
ได้ได้หลานเขยคือกันครับ
เจ้าสาวนะครับวันนี้
คนมันคือกันนั่นได้อยู่นำกันเนาะ
ได้เดินทางมาแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับหลานสาวนะครับที่เข้าสู่ มงคลสมรสในวันนี้ ก็ขอขอบพระคุณท่านผอเรืองฤทธิ์แล้วก็คุณต่อไปขอเชิญท่านผอสวรรค์ คุณครูอุไร ลุงกลางนะครับข้าราชการบำนาญ ที่ทาง เจ้าสาวนะครับให้ความเคารพนับถือการครองชีพ นะครับครองตน เรียนเชิญท่านกำนันวันชัยแสนสิงห์ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญอาจารย์ เรียนเชิญคุณครูนะครับเรียนเชิญแม่ครู ที่เดินทางมาให้เป็นสักขีพยานในวันนี้
ครับตอนนี้ก็ส่งเจ้าบ่าวเข้ามาในเฮือนเจ้าสาวเป็นเรียบร้อยนะครับเนาะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็กำลังเข้ามาทางในนะครับ
นะครับตอนนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับที่เดินทางมาร่วมพิธีงานมงคลสมรสวันนี้
ญาติพี่น้องก็กำลังเข้ามา แขกผู้มีเกียรติก็กำลังย่างเข้ามาในในบ้านนะครับเนาะ
ตอนนี้กำลังอยู่ในพิธีการโปรย นะครับโปรยถั่วโปรยงาโปรยข้าวเปลือก นะครับลงบนสินสอด เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับคู่บ่าวสาวระหว่างสิบโทอนุชา ไกรอาสานะครับกับนางสาวสุขุมา สารจันทร์ในวันนี้นะครับ
สดๆเลยค่ะเพื่อนๆ
ห่อ ห่อทรัพย์สินสมบัติให้ก็แม่เจ้าสาวได้บาทเดียว
เอาประเพณีอีสานบ้านเรามาให้ชมกันค่ะ
บรรยากาศข้างในนะครับเนาะตอนนี้เป็นบรรยากาศข้างใน
เสื่องไว้ดีๆได้จะให้พ่อเจ้าบ่าวเห็นได้
เป็นบรรยากาศข้างใน เฮือนเจ้าสาวนะครับตอน
ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ
ก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็เข้ามาในเฮือนเป็นที่เรียบร้อยกับเจ้าบ่าวนะครับเนาะ
เป็น พิธีที่ มงคล